ถ้าเกิดว่านึกถึงว่าร้านไหนที่ขายปูเค็มหรือว่าลูกค้าทั่วไปที่เขาจะพูดคุยกัน เขาก็จะคุยกันว่าไปร้านปูเค็มก็คือจะรู้เลยว่าเป็นร้านพิมพิกาปูเค็มค่ะ จุดเด่นของเราก็คือปูเค็มปูแสมเนี่ยค่ะ เป็นปูที่พิมทำเองทำเองเพราะว่าพิมมีแพของตัวเองอยู่ที่ระนองด้วย มีแพของตัวเองอยู่ที่พม่าด้วยค่ะ แล้วก็เราก็มีทีมงานที่เป็นฝ่ายผลิตในการแพ็คเข้าปี๊บการหมักการดอง โดยเราก็เป็นแพที่มีอย.นะคะ แล้วก็ดำเนินการตั้งแต่รุ่นคุณย่าและประมาณ ยี่สิบ กว่าปีอะค่ะ จนตอนนี้ก็เลยกลายเป็นจุดเด่นของร้านเราว่าปูของเราลูกค้ามั่นใจ ว่าถ้าเกิดมาซื้อปูที่นี่ยังไงก็ใหม่ สะอาด แล้วก็สุกถูกสุขอนามัยแน่นอนค่ะ
นอกเหนือจากปูเขาบอกว่ามีแบรนด์ปลาร้าเป็นของตัวเองด้วย
ใช่แล้วค่ะ แบรนด์ปลาร้าของพิมเองค่ะ ชื่อแบรนด์พิมพิกาเลย เนื่องจากว่าร้านเนี้ยค่ะ ตั้งมาประมาณ สิบห้า ปีแล้ว เราก็ค่อนข้างจะคลุกคลีกับลูกค้าที่เขาเป็นแม่ค้าส้มตำหรือว่าเป็นใช้ในครัวเรือนทั่วไป เราก็จะสอบถามอยู่เสมอค่ะว่าชอบรสชาติแบบไหน หรือว่าเราก็จะรู้ว่าลูกค้าเขาชอบทานหวานหรือทานเค็มแบบไหน เราก็เลยพยายามที่จะหาจุดกึ่งกลางรสชาติที่คนพิษณุโลกน่าจะถูกปากมากที่สุด ก็เลยกลายเป็นแบรนด์ปลาร้าพิมพิกาค่ะ จริงๆแล้วพิมเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานมาโดยตลอดนะคะ ใน part ของการเป็นแม่ค้าพิมก็เต็มที่พิมมาขายหน้าร้านพิมพูดคุยกับลูกค้าโดยตรง แต่ว่าอีก part หนึ่งในการสร้างความสุขของตัวเองก็คือการที่จะได้อยู่บน stage หรือว่าได้แสดงความสามารถอื่นๆ พิมเป็นคนที่ชอบอยู่บน stage แล้วก็แสดงความสามารถของตัวเองเอ่อแล้วก็ชอบพูดคุย ชอบที่จะให้ทุกคนมองเราแล้วรู้สึกว่ามีความสุข ซึ่งตรงนี้พิมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมันมีโอกาสไหนที่เข้ามา แล้วทำให้พิมสามารถมีความสุขได้อย่างเต็มที่ในแบบชีวิตของตัวเอง พิมก็พร้อมที่จะทำค่ะ จริงๆพิมเป็นคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานที่จะเป็นนางงาม หรือว่าไม่ได้มีพื้นฐานที่จะเป็นแม่ค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เป็นคนที่ perfect แต่ว่าพิมชอบที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข และพิมก็ชอบที่จะให้คนอื่น มีความสุขในแบบของตัวเองเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังจะมีโอกาสที่จะเข้ามา รู้แล้วว่าตัวเองชอบ แต่ว่าไม่กล้าที่จะทำ ทำเลยค่ะ เพราะว่าชีวิตของเราเกิดมาได้แค่ครั้งเดียว โอกาสนั้นอาจจะเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เข้ามาอีกเลยก็ได้ ถ้าเราทำเราก็จะไม่ต้องมาคิดว่ารู้งี้น่าจะทำตั้งแต่ตอนนั้นไปซะก็ดีกว่า พิมก็เลยเลือกที่จะ เข้าสู่เส้นทาง Miss Universe Thailand ในปีนี้ ด้วยการ present ว่าเราไม่ใช่คนที่ perfect แต่ว่าเราสามารถมีความสุขในแบบของตัวเองได้ ไม่ว่าจะทางไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นบทบาทไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน มีหุ่นแบบไหน สีผิวแบบไหน หรือว่าพื้นฐานต่างๆในชีวิตคุณเป็นยังไง แต่ถ้าโอกาสเข้ามา คุณทำให้เต็มที่แล้วก็มีความสุขในแบบของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ